รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีใครแบบรู้จักมากมายนักอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบก็คนส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าสเปนน่าจะเป็นคนที่ชนะวันนั้นก็แบบพลิกมาชนะสเปนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ใช่เราทำเพื่อตัวเองเป็นหลักเพื่อครอบครัวจบจากตรงนั้นแล้วอยากจะลองทำเพื่อประเทศใช้ร่างกายเนี้ย
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะทำไม่ไหวเพื่อประเทศ
THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานนะคะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าหญิงให้ทุกๆคนคิดถึงตำนานฮีโร่เหรียญโอลิมปิกเนี่ยคุณจะคิดถึงใครคะแน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของน้องวิวเยาวภาอยู่ในนั้นแน่ๆเลยค่ะ
ย้อนกลับไปในปี 2004 โอลิมปิกเกมที่เอเธนได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในชื่อวิว เยาวภาบูรพลชัยเอาไว้ ในฐานะนักเทควันโดไทยคนแรก ที่ได้เหรียญทองแดงโอลิมปิก และนั่นทำให้เกิดปรากฏการณ์วิว fever ขึ้นทันที หลังจากที่เธอกลับถึงไทย วิวกลายเป็นขวัญใจคนทุกรุ่น ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของเธอ จากเด็กสาวผมสั้นในชุดเทควันโด และมงกุฎช่อใบมะกอกในวันนั้น สู่การเป็นตำนานที่ยังถูกพูดถึงในวันนี้ วิว เยาวภาบูรพลชัย
แล้วก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องวิวมาใกล้ๆเลย วันนี้พี่หญิงมาหาถึงหัวหินเลยนะคะ เพราะว่าจะมาเยี่ยมเยียนตำนานฮีโร่เหรียญโอลิมปิกของเรา
ค่ะ
เป็นยังไง ถ้าเกิดคุณเนี่ยนะคะ ย้อนนึกถึง 20 กว่าปีที่แล้ว ผู้หญิงผมสั้น เหรียญทองแดง และมงกุฎช่อมะกอกของเธอ
มีคำโปรยให้ครบ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยวิวกลับมาเมืองไทยวิวต้องขึ้นรถแห่พี่จำได้เป็นแบบฮีโร่จำบรรยากาศตอนที่แบบว่าคนมาต้อนรับเราได้มา
ปกติเราก็ไปแข่งแมตช์อะไรมาได้เหรียญก็มีคนรับปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นโอลิมปิกอะค่ะตอนที่แบบลงเครื่องบินมาเนี่ยก็คือแบบโอ้โหคนมาแบบเยอะมากแล้วแบบทำตัวไม่ถูกเลยค่ะว่าแบบโอ้โหทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มืดฟ้ามัวดิน ย้อนไปในเวทีที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนักกีฬาทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะกับโอลิมปิกคือตอนนั้นเนี่ยก็คือที่กรุงเอเธนส์บรรยากาศการแข่งขันเป็นยังไงคะ
เป็นมหกรรมที่แบบใหญ่ที่สุดจริงๆก็คือเป็นประสบการณ์มันเป็นครั้งแรกของวิวด้วยอะค่ะแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับชีวิตทุกคนก็มุ่งมั่นค่ะแบบมันเหมือนทุกคนมาแบบมีไฟในตัวกันมาหมดว่าฉันจะต้องคว้าเหรียญให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนั้นนะเอาจริงๆคนไทยเราจะได้เหรียญก็คือมวยมียกน้ำหนักบ้างแต่วิวคือคนแรกที่เอาเหรียญมาให้กับเทควันโด
ค่ะ ก็จริงๆแล้วอาจจะแบบเป็นสิ่งที่คนอาจจะคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนที่วิวไปตอนนั้นอ่ะไม่มีใครแบบรู้จักมากมายนักอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบรอบแรกมาวิวต้องเจอแชมป์โลกด้วยแบบ2สมัยจากประเทศสเปนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คนส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าสเปนน่าจะเป็นคนที่ชนะวันนั้นก็แบบพลิกมาชนะสเปนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ
คือหลังจากเราชนะสเปนปุ๊บเรากลายเป็นตัวเต็งเลยไหมจากที่เป็นม้านอกสายตา
ก็เต็งค่ะ แต่พอเข้าไปอีกรอบนึงแพ้ค่ะ ก็เลยแบบ
<laughs>
แต่ทีเนี้ยคนที่ชนะวิวในรอบ2อะค่ะก็คือเขาได้ชิงเข้าไปชิงทีเนี้ยวิวก็เลยต้องมาไขว้สายเตะกับคนที่แพ้คนที่เข้าชิงทั้ง2สายใหม่หมดเลยแล้วทีนี้ก็เลยมาชนะอีก2รอบก็เลยได้เหรียญทองแดง
ค่ะ อ๋อ มันก็เลยเป็นภาพจำที่แบบว่าเป็นสาวน้อยผมสั้นด้วยเนาะแล้วก็มีมงกุฎช่อมะกอกซึ่งตอนนั้นเป็นเอกลักษณ์มากๆใช่ไหม
ใช่ ก็ถือว่าเป็นการกลับไปแข่งขันในสถานที่ที่เป็นต้นกำเนิดของโอลิมปิกนั่นก็คือเอเธนที่ประเทศกรีซปีนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดูขลังแล้วก็มี
ค่ะ
signature คือเป็นช่อมะกอก เป็นอะไรที่แบบเท่มาก
ตอนนั้นบอกได้เลยนะคะว่าเป็นวิว fever จริงๆนะไม่ว่าจะรายการไหนเนี่ยไปออกมาแล้วทุกรายการทุกช่องสำคัญจนกระทั่งแบบว่ามีเป็นการ์ตูนเป็นของตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นหนังสือการ์ตูนค่ะตอนนั้นก็จะเป็นสยามอินเตอร์คอมิกเนาะ
เป็นหนังสือการ์ตูนใช่ไหมคะ มันพลิกชีวิตเราไปเลยมาหลังจากโอลิมปิกครั้งนั้น
ค่ะ ยอมรับว่าพลิกมากค่ะแล้วว่าตัววิวเองก็รับไม่ค่อยทันด้วย ตอนนั้นอายุ 19 ย่าง 20 แล้วคือชีวิตเป็นนักกีฬามาตลอดพอเจออะไรที่แบบมันเยอะแล้วมันเรารับมือไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรายังต้องซ้อมอยู่ด้วยเป็นนักกีฬาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกนิดนึง
แต่เดี๋ยวนี้นี่เซียนไมค์เซียนกล้องมากแล้วนะคะ
ผ่านมานานแล้วค่ะตอนนั้น
<laughs> ย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมเรามาเริ่มจริงจังกับกีฬาเทควันโด
ตอนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งที่ 13 เนี่ยตอนนั้นจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีแล้ววิวเรียนอยู่สวนกุหลาบนนท์ทีเนี้ยโรงเรียนเขาก็เกณฑ์ให้นักเรียนไปดูไปเชียร์อะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ อืม
ตอนนั้นวิวก็ไปดูค่ะตอนนั้นไปดูยิมนาสติกพี่อมรเทพแววแสง
ค่ะ
ทำท่ากางเขนนี้เลย
เราจำได้เลย
ได้เหรียญทองใช่ก็เลยแบบหุยเท่ว่ะแล้วตอนพี่เขารับเหรียญแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
ปลื้มใจแทนน่ะ
ปลื้มแล้วน้ำตาเขาจะไหลอ่ะแล้วเราก็แบบหุยด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้าการ์ตูนบ้าอะไรอยู่แล้วเราชอบ
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีความรู้สึกแล้วอยากเป็นนักกีฬาแบบนี้บ้างเหมือนมีไฟในตัวมันร้อนมันร้อนแต่ยังไม่รู้จะเล่นอะไรทีเนี้ย
อืม อา ค่ะ
ในช่วงเอเชียนเกมนั้นนะวิวก็ชอบดูพวกมวยสากลสมัครเล่นด้วยชอบดูมวยชอบดูการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็อยากเป็นนักมวยแต่ว่าจะไปเรียนที่ไหนวะนักมวยตอนนั้นคิดไม่ออกไงทีนี้พอเปลี่ยนมาอีกช่องนึงมาเจอกีฬาเทควันโดก็เลยแบบโหยอันนี้แหละใช่เลยเพราะว่าที่โรงเรียนเรามีสอนอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อเอาใกล้ตัวไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็เลยมาลงตัวที่เทควันโด่
ใช
โอ้โฮและเห็นบอกว่าจริงจังเลยถึงกับบอกคุณพ่อคุณแม่เลยใช่ไหม
จริงจังค่ะจริงจัง ใช่ค่ะ
ว่าอยากเล่น
วันนั้นก็ดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะที่บ้านที่แฟลตทหารนี่แหละแล้วก็บอกว่าอุ้ยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวอีก4 ปีจะไปให้ได้เลยปูซานเอเชียนเกมก็ประกาศออกไปอย่างนั้น
โอ้โห
ใช่บอกกับพ่อกับแม่
คือคุณผู้ชมคิดแล้วอาจจะเหมือนหญิงนะเดี๋ยวก่อนลูกการจะเป็นนักกีฬาไปเอเชียนเกมได้อะลูกต้องฝึกก่อนนะลูกต้องซ้อมก่อนนะลูกต้องจริงจังติดทีมชาติก่อนนะ
ใช่
พ่อแม่ของวิวเขาจะพูดแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะติดตามกันค่ะ ยังคงอยู่กับน้องวิวเยาวภานะคะคนที่มีแรงบันดาลใจว่าอยากจะเป็นนักกีฬาที่ได้ไปเอเชียนเกมทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เล่นกีฬาอะไรเลยเขาไม่ตกใจเหรออยู่ดีๆแบบว่าเอ๊ะลูกฉันก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติจะไปเอเชียนเกมเลยเหรอ
อ่า คุณพ่อเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเป็นนักเพาะกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอวิวบอกว่าจะไปนะเอเชียนเกมจะเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบปิ้งตาเป็นประกายขึ้นมาเลยคุณพ่อคุณแม่เขาแบบโอเคมากๆเลยคือเขาไม่ได้มาแบบพูดดูถูกความตั้งใจของเราหรือแบบทำเป็นตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยพออีกวันนึงค่ะก็คือออกแบบการซ้อมไปวิ่ง้ต้องวิ่งแบบนี้ซื้อกระสอบมาให้เตะต้องเล่นเวทแบบนี้เล่นขาท่านี้เพราะเขาเป็นนักเพาะกายไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ โอ้โห อา
ที่บ้านก็จะมีแบบแฟลตทหารแต่ว่าจะมีอุปกรณ์โฮมฟิตเนส
ออกกำลังกายอะฮะ
อันนั้นก็เลยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบsupport อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียกว่าเขาสนับสนุนเราอยากจะให้ความฝันเราเป็นจริงได้เลยอะโดยไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอะไรกันอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อื้อฮือเรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะแต่บางคนฟังแบบนี้แล้วบ้านรวยไงทำอะไรก็ได้อะ
ก็ไม่ได้รวยค่ะ คุณพ่อก็เป็นทหารนะคะก็เป็นแบบระดับยศไม่ได้เป็นนายร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแม่ก็ค้าขาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็คืออาจจะพอมีพออยู่พอกินแต่ว่าถ้าจะต้องไปเสียเงินเรียนอะไรพิเศษเพิ่มหรือว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆชุดเชิ้ตไปแข่งการเดินทางอะไรอาจจะไม่ได้มีพร้อมขนาดนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามหาเงินเพิ่ม
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อมา support ในการกินมันก็ต้องกินด้วยเนาะเป็นนักกีฬาการเดินทางไปแข่งอุปกรณ์การซ้อมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัววิวเองอ่ะตอนที่ไปเรียนเทควันโดก็ไปหาที่เรียนฟรีตลอดตะเวนออกไปแบบซ้อมในที่ที่ผู้ใหญ่เขาเมตตาเราสอนให้เราฟรีอะไรเงี้ยก็ไปหลายๆที่อะค่ะตอนที่ไปแข่งครั้งแรกก็คือยังไม่มีเลยสนับแข้งสนับขาคืออะไร
อ๋อ อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ต้องซื้อด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือไปแบบไม่มีคุณครูที่สอนให้วิวอะตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่ศูนย์ไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วย
อือฮึ
เขาก็เห็นว่าแบบมันไม่มีสนับใส่อะไรเงี้ยเขาก็เลยไปเอาสนับเก่าๆอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เอามาให้
อืม
แล้วคุณแม่ก็เอาไปเอาผ้าห่อเย็บให้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็เลยได้มีสนับแบบผ้าแบบนั้นมาใช้
ค่ะ
แบบที่เป็นของเอามาซ่อมอะค่ะ
แล้วเราเคยโดนดูถูกบ้างไหมอะด้วยการที่เราแบบเฮ้ยมาใช้ของคนอื่นต่อนี่ของเก่าอย่างเงี้ยมีไหมโดนบุลลี
ไม่ ไม่ได้สนใจเรื่องบูลลี่ของเก่าแต่ว่าอาจจะมีโดนเรื่องแบบไปซ้อมหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือแบบอันนั้นก็คือเราก็เป็นเด็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไปบางที่ก็ไปโดนรับน้องเหมือนกันคือไปขอความรู้ด้วยความเป็นเด็กแล้วไปเองก็ได้มีแต่พี่ๆแนะนำว่าที่นี่เขามีสอนนะมีสอนเราก็ไปแบบขอซ้อม
อ๋อ ค่ะ
บางที่เขาก็เมตตาเราค่ะบางที่ก็อาจจะโดนจัด
จัด
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเหมือนกัน
อ๋อฮะ กว่าจะได้แบบมาเป็นนักกีฬาอย่างเต็มตัวเข้าสู่ทีมชาติอย่างจริงจังก็ผ่านอะไรมาสาหัสอยู่
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ทำให้หล่อหลอมให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ดีกว่า
เป็นนักกีฬาที่มีความตั้งใจมากๆอ่ะมันมีแมตช์หนึ่งที่เป็นแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยเห็นบอกไปพูดอะไรกับโค้ชเชใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยสมาคมก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหมดเลยนักกีฬาชุดใหม่ก็ต้องค้นหานักกีฬาใหม่โดยการดูจาก
ค่ะ
ชิงแชมป์ประเทศไทยเนาะ
อือหือ
ส่วนโค้ชก็เป็นโค้ชใหม่เหมือนกันมาจากประเทศเกาหลีนั่นก็คือโค้ชเชนั่นเอง
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของโค้ชเช
เป็นครั้งแรกเลยที่โค้ชเชแบบมาที่ประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นวิวก็เป็นเด็กเนาะไปแข่งมุ่งมั่นจะอยากจะได้เหรียญทองแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยใหญ่ในสมาคมเขามาแนะนำให้รู้จักว่าคนนี้โค้ชเกาหลีคนใหม่นะชื่อเชยองซอก
อือหือ อือหือ อือหือ
ทีเนี้ยวิวก็เลยสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นไม่รู้แบบอะไรมันเข้าสิงI want to be national team อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปอย่างเงี้ยโค้ชเชเองก็ไปสัมภาษณ์ในหลายๆรายการเหมือนกันว่าแบบจะจำได้ว่าคือไอเด็กคนนั้นที่
<laughs> อ๋อ
ตัวเล็กๆแล้วมาบอกว่าอยากจะเป็นทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจำเราได้เพราะเห็นถึงความมุ่งมั่นแล้วความตั้งใจแล้วดันได้แชมป์อีกใช่ไหมคะแมตช์นั้น
ค่ะ ก็แมตช์นั้นก็ได้แชมป์ค่ะแล้วก็ได้รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมแล้วก็ในปีนั้นก็ได้รับเลือกให้เข้าไปคัดตัวไปเก็บตัวซ้อมอะค่ะ
ค่ะ บรรยากาศในแคมป์เป็นยังไงบ้างคะเพราะมันมีแต่คนเก่งๆมารวมตัวกันหมด
ก็ อีลุงตุงนางค่ะ มันก็ต้องปากกัดตีนถีบนิดนึงคือทุกคนก็อยากจะเป็นตัวจริงทุกคนก็อยากจะได้รับเลือกเนาะ
<laughs> ค่ะ
คือโค้ชเชเขาจะมีการซ้อมแบบว่าในเวลาซ้อมก็คือจริงจัง 100% คือเป็นระบบ
ค่ะ
Korea style แล้วก็
อือหือ
ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย
อ่า
อันนี้คือคอนเซปต์
ไม่ต้องมาเกรงใจรุ่นพี่รุ่นน้อง
ไม่มีค่ะคือถ้าเขาบอกเตะคือต้องทำให้ดีที่สุดคือถ้าไม่ดีก็จะโดนแบบ
อ๋อ อ๋อ
มีบทลงโทษอะไรอย่างนี้
อืมเห็นบอกว่าโค้ชเชสมัยนั้นดุมาก
ค่ะ ที่สุด
<laughs> ใช่ไหม
เรื่องขึ้นชื่อลือชา ถ้าเป็นตัววิวอะกับโค้ชเชวิวรู้สึกว่าพอหนักๆอะเราเหมือนเราผ่านสิ่งนี้มาได้เราทำได้เรามั่นใจอะไรเงี้ยถึงตอนซ้อมอะโค้ชเขาจะดุก็คือมันเป็นหน้าที่ของเขาเนาะแต่ว่าในตอนที่วิวมีปัญหาส่วนตัวค่ะอย่างเช่นป่วยไม่สบายโค้ชเขาก็จะคอยมาแก้ปัญหา
อืม อือหือ อือหือ อืม
support ให้คือเขาจะเป็นคนจริงจังกับงานค่ะ
ค่ะอือหือแต่บทที่จะแบบว่า support ก็ support เต็มที่จริงๆ
ใช่ใช่
แล้วพอสุดท้ายเนี่ยจากการคัดเลือกในแคมป์เราก็ได้มาเป็นตัวจริง
ใช่ก็ได้ไปอย่างที่ตั้งใจไว้เอเชียนเกมปูซาน
เออ อ๋อแล้วคืออ๋อคือแมตช์นั้นคือเพื่อเอเชียนเกมโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราได้ไปเราตั้งเป้าไหมเฮ้ยฉันได้มาเอเชียนเกมแล้วอะแค่เนี้ยคือฟินแล้ว
ตั้งเป้าเอาเหรียญเลยค่ะ
เอาเลย
คือเหรียญทองเลยอันนี้มองอย่างเดียวเลยคือเหรียญทองคือตอนนั้นเนี่ย
อะฮะ
เราเด็กเนาะไม่มีการลดความกดดันตัวเองใดๆทั้งสิ้น
อา อะฮะ
ทำดีที่สุดเหรียญทองนี่อย่างนี้แต่คือถ้าพลาดก็ถือว่าไม่เป็นไรก็รับได้อะไรเงี้ยก็กลับมาซ้อมใหม่เรารู้ตัวว่าเต็มที่มากๆแล้วกับสิ่งที่ซ้อมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อือฮึ
รอบที่ชิงชนะเลิศคือเราชิงกับประเทศเกาหลีใต้ที่เป็นเจ้าภาพแล้ว
อือฮึ ต้นกำเนิดด้วย
เราคือคะแนนเสมอค่ะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยการให้คะแนนก็คือกรรมการเขามีสิทธิ์ชี้ขาดว่าจะให้ใครก็ได้คือเราก็เต็มที่แล้วเราก็ภูมิใจแล้วพอวันที่เราตั้งเป้าแล้ววันนั้นวันที่วิวได้เหรียญเงินเอเชียนเกมอะค่ะเป็นความรู้สึกที่แบบมันทั้งภูมิใจในตัวเองมีพลังอย่างบอกไม่ถูก
อืม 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 ค่ะ
ขนาดเราแม่งธรรมดามากอะแค่เรามุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วมันสำเร็จว่ะมันแบบมันมีพลังอย่างบอกไม่ถูก
อะฮะ อะฮะ แล้วเอเชียนเกมในภาพที่เราฝันเอาไว้ตั้งแต่แรกกับความเป็นจริงอะมันภาพมันชัดเหมือนกันเลยไหมหรือว่ามันแตกต่างยังไง
คือมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นตามที่เราคิดไว้แหละมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ได้ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าวิวมุ่งมั่นดีกว่าคือในวันที่วิวประกาศกับพ่อกับแม่ไปแล้วก็คือตั้งแต่วันนั้นมาคือมุ่งมั่นทุกวันคนบอกว่ายากหรือเป็นไปไม่ได้คืออันนี้แบบจะแบบสู้ตายแบบเหมือนในการ์ตูนอะไรอย่างงี้
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึแล้วไอ้ moment ที่แบบได้เหรียญเงินน่ะเรานึกถึงใครเป็นคนแรก
คือแบบโหยแม่ต้องภูมิใจในตัวเราพ่อต้องภูมิใจในเรานึกถึงครอบครัวคือเราเห็นทุกความลำบากของเขาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเงินนี้แหละจะไปช่วยทำให้เขาสบายขึ้น
อืม ความพยายามของเราอะมันส่งผลลัพธ์ออกมาอย่างน้อยแม่เราครอบครัวเราก็สบายขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเอเชียนเกมในครั้งนั้นถือว่าพลิกชีวิตไหม
วิวไม่ได้มองว่าตรงนั้นมันได้เหรียญแล้วจบคือมันเหมือนมันเป็นจุดเริ่มต้นเนอะที่เราจะสามารถก้าวต่อไปในฐานะนักกีฬาทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำให้ดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กว่าที่เราจะมาเป็นแบบว่าฮีโร่โอลิมปิกระหว่างทางมันเคยมีเรื่องราวที่ทำให้เราเสียน้ำตาแบบไม่ไหวอยากจะเลิกแล้วมีไหมบ้างไหมคะ
วิวนอนร้องไห้ทุกวันเลยนะ เพราะว่ามันหนักจริงๆต้องเตะมันร่างกายมันใช้เยอะค่ะที่แบบคนเห็นแข่งแบบไม่กี่นาทีแต่ตอนซ้อมอ่ะ
อืม ค่ะ เออแข่งไม่กี่นาทีเองแป๊บเดียว
มันยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดมันไม่ได้ช่วงเบาช่วงหนักมันหนักตลอด เขามาซ้อมให้เราทุกวันนะเราโดนทุกวันอ่ะ
อะฮะ
มันหนักแบบว่ามันโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอย่างเงี้ยคือถ้าไม่เก่งก็เลิกไปเลยอ่ะ
อืม อา
มันมีอยู่สองทางเลยมันก็ท้อแต่ว่าเราก็พยายามอดทนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันกดดันทุกวันวิวต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าวิวเป็นคนตัวเล็กด้วยเนาะตัวเตี้ยเวลาไปแข่งก็จะเจอแต่คู่ต่อสู้ตัวสูงทีเนี้ยโค้ชเขาก็จะสูงไงคือเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยคือ
ค่ะ อืม คือคู่แข่ง
มาเป็นคู่ให้เพราะว่าถ้ายูไปเจอผู้หญิง
อืม อืม
ที่ตัวเท่าไอเนี่ยมันก็เบากว่าอยู่แล้ว
อา
คือแต่ถ้ายูสู้กับไอได้ก็คือ
อยู่ก็จะเก่งกว่าคนนั้น
ยูก็จะเฮ้ยสบายตอนที่ยูแข่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
อา เออ
ตอนไปแข่งก็คือเจอตัวใหญ่จริง
ใช่ไหมเหมือนโคชเขาวางแผนไว้แล้วโอ้โฮ
แต่เราก็สู้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
วิวเองก็ต้องบอกว่าเป็นทูตของเทควันโดได้เป็นอย่างดี เพราะเขากลับมาแม้แต่เหรียญทองแดง แต่ว่าออร่าเขาไม่ได้แพ้เหรียญทองเลยวันนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยคือว่าเทควันโดก็ไม่ค่อยจะมีใครรู้จักสักเท่าไหร่ ต้องใช้คำว่าปฏิวัติโค้ชเชมานะฮะเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใส่นะฮะเอาเรื่องของโภชนาการเข้ามาใส่ ก็ได้วิวมาคัดตัวเข้ามาวิวซ้อม เก็บตัวซ้อมโหดมาก สุดท้ายไปโอลิมปิกได้เหรียญทองแดง วิวก็ความที่ว่าเป็นเด็กหญิงนะฮะแล้วก็พูดจาฉะฉานนะฮะหน้าตาน่ารัก ก็จุดประกายเทควันโดมากเลยนะครับ แล้วก็เกิดความนิยมเทควันโดพุ่งกระฉูดจากวันนั้นมาครับ
คิดว่าจุดแข็งของตัววิวเองอยู่ตรงไหนคะ
เป็นคนที่เสียเปรียบรูปร่างตลอดเวลาที่ไปแข่งคนอื่นคือตัวเล็กสิ่งที่จะมาชดเชยข้อด้อยของเราก็คือความแข็งแรงตัวเล็กก็จะพยายามยืดขาเยอะๆฉีกขาเยอะๆจะได้เตะสูงขึ้นพยายามที่จะเตะสูงขึ้นไม่ได้เตะหัวได้หลายคะแนนอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามมากกว่าคนอื่น
ไม่เอาข้อด้อยของเราอะมาเป็นข้ออ้าง
ค่ะ
จะต้องแบบชดเชยให้ได้ แล้วมันมีอะไรที่ทำให้หนูแบบยังอยู่บนเส้นทางกีฬานี้ต่อจนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันเลยอะ
คือวิวก็เหนื่อยเหมือนกันตอนแรกก็มีความคิดเหมือนกันค่ะเหมือนกับหลายๆคนที่ได้เหรียญแล้วก็แบบพอหรืออะไรเงี้ยก็อยากเลิกเนาะตอนนั้นอ่ะนึกถึงตอนที่ตัวเองอ่ะได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกเนาะก็ถือว่าเป็นคนแรกของเทควันโด
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะได้เอาเหรียญนะคะมาถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9ถวายเหรียญให้กับท่านแล้วท่านก็คล้องเหรียญกลับให้คืนด้วยตอนนั้นวิวรู้สึกแบบปลื้มมากอ่ะพอหลังจากนั้นนะคะก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ยเราก็ยังไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นสภาพร่างกายก็ยังพอแข่งได้อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ใช่เราทำเพื่อตัวเองเป็นหลักเพื่อครอบครัวต่อจากนี้คือมันจบจากตรงนั้นแล้วอยากจะลองทำเพื่อประเทศใช้ร่างกายเนี้ย
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะทำไม่ไหวเพื่อประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นจุดที่ทำให้วิวเนี่ยเล่นต่อมาเรื่อยๆอะค่ะจนกระทั่งมาเลิกตอนปี 2008
และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าถึงแม้ว่าเธอจะขึ้นสู่จุดสูงสุดเท่าที่นักกีฬาคนหนึ่งจะไปได้ก็คือการเอาเหรียญโอลิมปิกกลับมาได้นะคะแต่วางมือไปก็ยังไม่พ้นจากการเล่นกีฬาอยู่ดีนะคะยังคงวนเวียนกับกีฬาต่อเนื่องเลย
มีตอนที่เลิกแล้วอะค่ะวิวก็กลับไปเรียนหนังสือเนาะเพราะว่าตอนที่แข่งเทควันโดวิว
ค่ะ
drop เรียนไป5ปีก็เลยไปเข้าชมรมฟันดาบสากลค่ะไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนช่วงมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็พอไม่ได้เรียนมหาลัยแล้วก็เลิกตอนนี้ตัววิวเองก็เปิดยิมด้วยนะคะมีสอนมวยไทยเทควันโดบราซิเลียนยิวยิตสูนะคะแล้วก็มียิมนาสติกศิลป์ยิมนาสติกลีลาเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายให้กับทุกๆคนในครอบครัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราได้เอาประสบการณ์อะไรที่เราเคยเป็นนักกีฬาโอลิมปิกมาก่อนมาสอนเด็กๆถ่ายทอดต่อบ้างไหมคะ
การที่เราจะเป็นคนเก่งเนี่ย
อืม
การแข่งกีฬาค่ะบางครั้งมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเหรียญทองอย่างเดียวเสมอไปมันอยู่ที่ว่าการที่เรามีส่วนร่วมมีน้ำใจนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
รู้จักยินดีกับผู้อื่นแล้วก็รู้จักความมุ่งมั่นในการฝึกฝนตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราก็จะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยมีเนี่ยถ่ายทอดให้กับเด็กๆอะค่ะนอกเหนือจากเบสิกต่างๆก็จะมีพวก
ค่ะ
mindset ต่างๆ
นับตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กนักเรียนมีความฝันว่าอยากจะไปเอเชียนเกมจนมาปัจจุบันเนี้ยเหรียญโอลิมปิกก็ได้แล้วเป็นครูเป็นเจ้าของโรงเรียนมันรู้สึกยังไงบ้างอะภูมิใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ
ภูมิใจมากนะคะเพราะว่าในวันนี้เรามองย้อนกลับไปเราก็ยังภูมิใจเพราะว่าในวันนั้นอ่ะเราทำเต็มที่แล้วเรารู้ว่าแต่ละเส้นทางที่เราผ่านมาเราเจอกับอะไรมาบ้างแล้วเราก็เข้าใจเรียนรู้กับมันเนาะ
อืม หลังจากเนี้ยเป้าหมายของวิวคืออะไรคะ
พยายามพัฒนาเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกมาเรียนที่นี่เนาะเราก็พยายามที่จะพัฒนาเหมือนกับเขาเป็นลูกเราอะ
ค่ะ
เหมือนตอนที่เราอยากจะพัฒนาลูกเราอะฟีลแบบนั้นอะเราก็อยากจะให้ลูกคนอื่นเขาพัฒนาด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้คือความภูมิใจละในฐานะคนเป็นครูแต่ในฐานะของความเป็นแม่เนี่ยเราก็เหมือนกับดูลูกเติบโตอะค่ะดูลูกเติบโตไปเรื่อยๆดูแลลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีใครที่เราอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมคะตลอดเส้นทางชีวิตนักกีฬาของเรา
ก็ต้องเป็นครอบครัวก่อนเลยอันดับที่1เพราะว่าใกล้ชิดที่สุดนะคะเพราะว่าคอย support ในทุกๆอย่างในการที่จะต้องเป็นนักกีฬาได้เนี่ยคือถ้าไม่มีพ่อแม่ก็คือลำบากมากขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่หล่อหลอมเรามาทั้งคนที่เป็นรุ่นพี่ในชมรมคนที่ให้สนับคนที่เคยกระทืบเรา
อืม ไม่ซ้ำ
เราต้องขอบคุณด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้แล้วก็โค้ชเช
อืม
ด้วยแล้วก็พี่ๆที่เป็นทีมงานโค้ชทุกคน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าบี้เราจนเราเก่งขึ้นมาได้เนาะขอบคุณสมาคมที่ไปหาสปอนเซอร์มาส่งเราแข่งไม่งั้นเราก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การที่จะพัฒนาไปสู่โอลิมปิกที่เรียกว่าสูงสุดเนี่ย ก็คือว่าเราเก็บตัวนักกีฬาตั้งแต่ยังเป็นยุวชนแล้วก็เราก็เก็บตัวทั้งปีที่จะสร้างทั้งเก็บคะแนนแล้วก็ฝึกฝนบ่มหาประสบการณ์ให้กับนักกีฬาโดยส่งแข่งคือเราส่งนักกีฬา ไป เก็บคะแนนในต่างประเทศนะครับมันทั้งเป็นการรับอาวุธแล้วก็เป็นการเก็บคะแนนด้วยซึ่งแน่นอนเป้าหมายท้ายสุดสุดท้ายก็คือโอลิมปิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการดูแลพัฒนานักกีฬาต่อเนื่องอันนี้คือเรื่องที่1เมื่อเราคัดตัวเขาเข้ามาอยู่ในทีมชาติแล้ว นะครับ มาเก็บตัวกับเราแล้วเนี่ยเราก็ประมาณว่าดูแลเขาทุกสิ่งอย่างในช่วงอยู่กับเราก็ดูแลทางด้านโภชนาการเราก็ดูแลเรื่องทางจิตวิทยาเราก็ดูแลทางสมาคมก็มีที่พักด้วยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทั้งต้องบอกว่าทั้งองคาพยพนะครับที่จะดูแลนักกีฬาตั้งแต่เด็กไปจนถึงโอลิมปิก
ชื่อของวิวเยาวภาเนี่ยแน่นอน The Legend จริงๆนะคะ กว่าเธอจะมาถึงจนทุกวันนี้ได้ผ่านอะไรมามากมาย อยากจะให้วิวเนี่ยส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ หรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนก็คือลองทำหลายๆอย่างเพื่อจะค้นพบตัวเองเนาะเมื่อไหร่ที่เราค้นพบตัวเองแล้วอะถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะคะพี่วิวเชื่อว่าทำสำเร็จแน่นอนถ้าเรามีจิตใจที่มั่นคงต่อเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นนะวิวเชื่อว่าทุกคนอะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับวิวค่ะ
เรื่องราวของวิวเนี่ยบอกอะไรพวกเราหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความพยายามแล้วก็ความตั้งใจนะคะว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงอะ
ค่ะ
อะไรเราก็ต้องทำให้ได้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ ต้องไปถึงฝั่งฝันแบบน้องวิวแน่นอนค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ดีให้กับเรามาก ๆ เลยนะ วันนี้ต้องขอบคุณวิวมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
และสำหรับ THAICONIC ของเรานะคะ ในตอนหน้าเนี่ยหญิงจะได้พูดคุยกับนักกีฬาคนไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ทาง T Sport 7 ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ